สวัสดีค่ะ วันนี้เอก็จะมา challenge พูดหน้ากล้อง Day 25 แล้วนะคะ วันนี้เอได้โจทย์จากชาวดาวลูกไก่มาว่า ให้มาทำคอนเทนต์สำหรับช่องอะค่ะ ก็คือช่องที่เอทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นช่องเพลงตื่นรู้นะคะ เดี๋ยวเอจะมาร้องเพลง มันชื่อเพลงว่าเพลงก่อนตื่นรู้นะคะ ให้ฟังก่อนนะคะ ไป เรื่องยาก มีหลายสิ่งในชีวิต ที่ไม่อาจควบคุมได้ และเราก็กลัวความทุกข์ทำทุกอย่าง เพื่อให้ชีวิตสุขสบาย แต่ตอนนี้กลับมองความทุกข์เป็นเรื่องท้าทาย มองสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเข้าใจ ชีวิตคือภารกิจ คือโอกาสที่จะเปลี่ยนความมืดเป็นแสงสว่าง เปลี่ยนความไม่รู้ คือความเข้าใจ ใช้ความรักนำทาง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ยินดีกับผู้ที่เข้าถึง สัจธรรม ความจริงแห่งชีวิต เข้าถึงภารกิจ ศักดิ์สิทธิ์ มีชีวิตที่สมดุลพอดี และอยู่ในเส้นทางแห่งการเลื่อนระดับ โอกาสที่จะเปลี่ยนความมืดเป็นแสงสว่าง เปลี่ยนความไม่รู้ เป็นความเข้าใจ คือโอกาสที่จะเปลี่ยนความมืดเป็นแสงสว่าง เปลี่ยนความไม่รู้ เป็นความเข้าใจ ไม่รู้ เป็นความเข้าใจ ก็จบไปแล้วนะคะ ชื่อเพลงก่อนตื่นรู้ค่ะ ก็คือเป็นเพลงก็เหมือนชีวิตเอเนาะก่อนที่จะเข้ามาเส้นทางเนี้ยค่ะ เราก็จะเจอเรื่องทุกข์เรื่องยากค่ะ แล้วก็อยากจะมีชีวิตที่สุขสบาย แล้วเราก็พอเราเข้ามาเส้นทางนี้แล้วค่ะ เราก็อ๋อ รู้แล้วว่ามันเป็นภารกิจของเราอะค่ะ ที่เข้ามาเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ มากมายในชีวิตอะค่ะ เพื่อจะให้มันจบ ด่านผ่านเกมนี้ไปค่ะ เพื่อมาส่งต่อแสงสว่างให้กับผู้คนนะคะ ก็คือเมื่อตอนเนี้ย ในประเทศไทยเราเนี่ยก็มีคนตื่นรู้กันเริ่มมากขึ้นมากขึ้น แต่ละคนก็จะเริ่มออกมาส่องแสงสว่างเพื่อให้ผู้คนนะคะ ได้ตื่นรู้กัน ขอแค่เราเป็นแสงดวงเล็กๆ สักดวงค่ะ เพื่อกระจายแสงสว่างเนี่ยให้กับผู้คนรอบด้านที่อยู่รอบๆเราอะค่ะ เมื่อทุกคนที่เป็นพวกคนกลุ่มตื่นรู้เนี่ยทำกัน มันก็จะขยายไปทั่วประเทศนะคะ แล้วเราก็จะมีชีวิตที่สงบสุขขึ้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ